ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ โดยที่เราจะมากิจกรรม Open House ของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย แต่ว่า เดี๋ยวนะ และนี่ก็คงจะเหมือนในทุกวัน ที่ผมต้องไปเรียน แต่ในวันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายของเทอมนี้แล้ว ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนทุกอย่าง ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้เลย ทำไมกัน ช่วงเวลาที่ผ่านมามีอะไรผิดพลาดตรงไหน หรือจริงๆแล้ว มันก็เป็นไปตามกฎของฟิสิกส์ ที่มักจะเหวี่ยงสิ่งต่างๆมาโคจรรอบตัวของเรา และในครั้งนี้ ก็เกิดความไม่แน่ใจขึ้นอยู่เต็มภายในใจของผม กับคำว่า ถ้า ถ้าเราได้เรียนที่นี่จะเป็นอย่างไร หรือถ้าไม่เกิดเรื่องแบบนี้ในครอบครัวของเรา ทุกวันนี้ตัวเราจะเป็นแบบเดิมไหม เป็นแบบที่เราโตมาหรือเปล่า เรื่องพวกนี้มันวนกลับมาอีกครั้ง ถึงแม้มันจะผ่านไปนานแล้ว ประจวบเหมาะกับช่วงเวลา ในช่วงนี้ ที่เป็นช่วงเวลาของการท่องเที่ยว จึงทำให้ผมกลับไปค้นคลิปดู ในคลิปเก่าๆที่เคยทำไว้เมื่อ2ปีที่แล้ว ว่าคำถามทั้งหมดที่ผมเคยพูดไว้ ผมเคยได้หาคำตอบมันแล้ว ตื่นยัง ตื่นยัง ฝนตกด้วยมั้ง อืม ใช่ ฝนตก ฮะ
เอาวัสลีนให้หน่อย
อะไรนะ
วัสลีน
ทำไมคำพูดคำจามันแปลกๆว่ามึงอยู่กับกูสองคนแต่มาพูดว่าเอาวัสลีนอะ
ปากกูแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูซื้อลิปมันให้ไปอะหนึ่งสองสามอึ๊บ ไอ้เหี้ยคำพูดคำจาโคตร น่าอุบาท และนี่คือครั้งแรกของผมในการขับรถเที่ยวที่ไกลที่สุดในชีวิต จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ เป็นบทเรียนแรกที่ผมได้รับ เป็นประสบการณ์ที่ถึงแม้ผมจะเคยมาเชียงใหม่หลายครั้ง แต่นี่คือครั้งแรกของผม ในการได้ลงมือขับด้วยตัวเอง ได้ทำอะไรได้ตัวเอง นับว่าเป็นก้าวแรกของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จนถึงตอนนี้ผมก็ยังมีคำถามที่ต้องการหาคำตอบในณที่แห่งนี้ จังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่ตอนตัวเองเรียนอยู่ม สี่ จนตอนนี้ผมเข้ามหาลัยปีที่หนึ่งแล้ว ไส้วัวปะปกติเขากินอะไรไส้วัวหรือไส้หมู
ไส้วัวไอ้ไส้หมู
แล้วก็มีเนื้อ <laughs> ลูกชิ้นเนื้อ
มันคือไส้หมูไส้วัวก็ไม่
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
หยิบเลยหยิบไป ชิมด้วยอ้าวเป็นไงคำดิ ก็ใส่อะทำไมวะ อ้าวนี่แหละ ของโปรดของเสียเขาอะกำนันแป้งเขาชอบกินนะเว้ยข้าวซอยอะ
กูชอบอ้าวกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
หลังจากที่เราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเดินขึ้นไปสักการะวัดพระธาตุดอยสุเทพกันต่อเลยนะครับผม
ชายคนหนึ่ง ที่โดนต้ม ให้ ให้มาขึ้น วัดพระธาตุดอยสุเทพ อย่างไม่เต็มใจ
เนื่องจากจุดประสงค์ของผมคือมากิจกรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ผมก็เลยไปต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันต่อ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศบนดอยสุเทพเนาะที่เราเก็บมา แล้วก็หลังจากนี้ผมก็จะไปนั่งเล่นอยู่ที่อ่างแก้วมอชอนะครับผมก็ไม่ได้เก็บบรรยากาศให้เห็นนะครับ แต่จะถ่ายตอนลงวัดพระธาตุดอยสุเทพให้ดูนะครับ ว่าตอนคืนน่ากลัวมาก นี่นะครับ ก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปหมาดๆเลยนะครับ แบบถนนนี่แบบแอบลื่นนิดนึง แล้วก็ฟิลด้วยคันที่แบบว่า จนถึงตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าผมต้องการสื่ออะไร สิ่งที่ผมต้องการสื่อนั้นคือระยะเวลาที่ผ่านมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาถึงปี หกสิบแปด จากประสบการณ์การเข้ามหาลัยรอบที่หนึ่งและการเข้ามหาลัยรอบที่สอง การที่ผมได้มาเชียงใหม่ในครั้งนี้ มีเรื่องราว มีประสบการณ์ มากมายที่ทำให้กลายเป็นผมในทุกวันนี้ ถึงแม้ในวันนี้ตัวผมอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่อย่างน้อยมันคือความทรงจำที่ดีที่สุด วันนี้ตื่นมาอีกวันหนึ่งในวันที่สองที่เราถึงเชียงใหม่
จะถือโทรศัพท์ไม่ดี
มึงจะขี้มึงก็ยังจะเปิดประตูคุยเฮ้ยอ่ะนั่งยังยังไม่นั่ง
เฮ้ย เจดปวดขี้เร็วๆ ขอร้อง
อะไรไม่ได้แกล้งอะไรเลย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหโอเคไม่ยุ่งละ
ไปไกลเลย
แถวนี้จริงๆอะที่พักแบบสไตล์วินเทจวินเทจแม่งเยอะมาก ลมหนาวอ่ะ แบบลมหนาวเลยอะ วันนี้ฟ้าไม่เปิดว่ะ มันเป็นเมฆทั้งวันเลยอะแต่ลมหนาวมานะ ความรู้สึกคือแบบมันหนาวมากในความรู้สึกเลยอะแต่ก็ยังเปิดแอร์กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ปิดแอร์แล้วนะ
บทต่อไปที่ผมจะได้เรียนรู้หลังจากนี้ คือความกลัว ความผิดพลาด และจุดมุ่งหมายต่อไปของในวันที่สอง ดอยหลวงเชียงดาว ที่ที่ใครหลายๆคน ใฝ่ฝันว่า จะได้ไปชมวิวทิวทัศน์ของที่นั่นสักครั้ง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
เอามาหมดทุกอย่างนะ ลืมแปรงสีเอ้ยลืมยาสีฟัน เข้าเซเว่นก็ลืมเนี่ยมัวจะซื้อข้าว แล้วเราไปเช็คเอาท์ กัน แล้วเราก็ go to ที่มึงอยากไปที่ไหนนะอาม
อ่า อะไรวะ
ดอยอะไรวะ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เอาเป็นว่ามันอยู่ใกล้ๆเชียงดาว แต่มันไม่ถึงเชียงดาวเว้ย ที่ดูในแมปแล้วอะ
ปางอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน
ก็ เป็นยังไง เดี๋ยวกลับไปตอนเดินทางเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปดูกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยกันครับ สิ่งที่ปรารถนามาอย่างแท้จริงเกี่ยวกับทริปนี้ เพราะแบบ Open House คือแบบไอ้ Open House มอเกษตรมอเกษตรเราก็ไปมาแล้ว
กูไม่รู้ดิ เป็นทริปที่นอนสบายชิบหาย
ครั้งแรกไง มึงอาจจะชอบ มึงอาจจะชอบ กูอะไม่ชอบ เดี๋ยวกูต้องไปซื้อยานอนหลับ กิน เอาจริงผมนอนไม่หลับ ถ้าพูดแบบว่า ถ้าพูดแบบว่าเวอร์เวอร์ก็คือโดนผีอำ แต่ถ้าพูดว่าไม่เวอร์ก็คือกูนอนไม่หลับ นั่นแหละ เชื่อกูยังว่าทำไมกูเมื่อคืนกูปลุกมึงอาม
ในตอนนี้พวกเราได้ออกเดินทางไปยังดอยหลวงเชียงดาว ผ่านเส้นทาง ความคดเคี้ยวไปมาของภูมิประเทศในภาคเหนือ เป็นสิ่งที่พวกเราไม่เคยเจอมาก่อน ในการขับรถด้วยตัวเองนั้น มีความท้าทาย สิ่งแวดล้อม รอบๆตัวเรา รถ ที่จราจรควบคู่ไปกับเรา สัญญาณไฟ หรือหลุมต่างๆ ทำให้พวกเราต้องมีสติมากขึ้นในการขับรถ และในตอนนี้ พวกเราได้เรียนรู้
ผมไปเมื่อกี้มันเป็นเหี้ยอะไรครับ
เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ
โอเค
ที่ได้เกิดขึ้น รวมถึงการที่พวกเราได้หลงทางมายังในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเราไม่รู้เลยว่าคือที่ไหน เพียงแต่ว่าจุดหมายใน Google Map พาให้พวกเราไป พวกเราก็จะไปตามสัญชาตญาณ พวกผมก็คอยดูป้าย คอยดูสัญลักษณ์ต่างๆ ที่อาจจะบอกทางเราได้ว่าข้างหน้านั้นมีอะไรรออยู่ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ปนความน่ากลัวด้วยสภาพอากาศที่ดูเหมือนจะแย่ขึ้นลง ด้วยการที่ฝนจะตก หรือความผิดพลาดที่พวกเราไม่ได้ศึกษาเส้นทางมาให้ดีมากกว่านี้ ทำให้พวกเราได้หลงทาง อย่างน้อยก็คือประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้และมีประสบการณ์กับมันมากยิ่งขึ้น
ไอ้เหี้ยหนาวแต่แม่งไม่ใช่แต่รถมอไซค์อะเท่าที่กูฟังนะ แต่รถยนต์อะสวัสดีครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้อย่างที่คนอย่างที่ทุกคนเห็นเลย แบบว่า ระหว่างทางที่เรามา อุ้ยเต้าแดง ไม่รู้จัก เราไม่รู้จักกัน ชื่ออะไรจ๊ะฮะชื่ออะไรก็สุดๆอะแบบว่า นี่คือผลงานที่ ดินทำเอาไว้ แล้วมันต้องไปล้างซึ่ง โอ้โห ถือว่าดีที่ว่ารถมันหม้อน้ำมันไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้า โห แต่ฝั่งโน้นแม่งแบบ สุดยอดว่ะ
มันต้องเปิดเน็ตนั้นเจ็ด
ฮะ
เราต้องมองแมปเปล่าๆไป
รู้อยู่ว่ามัน โอ้ย โอ้ยโม่ง ไม่เอา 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 โม่งกูโดนหมาแทะ โม่งกูโดนหมาแทะ โอ้โหรู้ว่าหิว ไม่มีข้าวให้กินเหมือนกัน นี่ก็หิวเหมือนกัน โม่งกูโดนหมาแทะ ก็คงต้องใส่หมวกเพียวแล้วตอนเนี้ย
นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งกับคำว่าไม่รู้ อย่างที่ผมบอกครับ ครั้งนี้ที่ผมมาเชียงใหม่ ผมมาเพื่อมาร่วมกิจกรรม Open House และกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยที่ผมใฝ่ฝันที่อยากจะเข้ารับการศึกษา ตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่มัธยม ผมได้มีโอกาสเข้ามหาลัยปีที่หนึ่ง แต่ มันไม่ใช่ที่นี่ครับ ทำให้โกหรือเป้าหมายที่ผมต้องการที่จะมาเชียงใหม่ในครั้งนี้ คือผมได้ลาออกจากที่เก่าแล้ว และผมอยากจะมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย สิ่งที่ติดอยู่ในใจแล้วฝังมาอย่างยาวนาน คนรอบตัวและคนรอบข้าง มักจะบอกเสมอว่าให้ตั้งใจเรียน การที่ผมขึ้นเชียงใหม่มาในครั้งนี้ ก็เพื่อการตอบโจทย์ตอบปัญหาที่อยู่ในใจของผม เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ความไม่แน่นอน ความสับสน หรือเรื่องต่างๆที่ผมเจอมาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ มันทำให้ผมสับสน ผมต้องการหาคำตอบว่าสิ่งนี้สิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งนาน มาครึ่งหนึ่งของระยะเวลาการเรียนที่ผ่านมา มันตอบโจทย์แล้วจริงๆใช่ไหม และครั้งนี้ผมกำลังจะได้คำตอบของมัน
นี่บรรยากาศตอนเย็นสวยมากแบบเห็นเมืองเชียงใหม่เนาะ ตอนนี้ช่วงนี้ผมถามป้าที่เป็นอ่าสวัสดิการโรงอาหารเนาะเขาถามว่า
กูกางคนเดียว
กางได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงเดือนเมษาเลยเนาะก็ใครที่ไปก็ไปกางกันได้ครับช่วงนี้แนะนำเพราะว่าหลังจากนี้คนจะเยอะแล้ว
ทาดา อยู่ๆก็มาโผล่ที่ไหน เรามานอนที่ดอยปุยเว้ยวันเนี้ย
เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของดอยสุเทพแบบ
มันดูแปลกไหมไปเที่ยวเชียงดาว แต่แบบว่า
สวยๆอย่างนี้เลย
กลับมา
กลับมานอนดอยปุย
จะบอกว่าคืนนี้หนาวมากครับเก้าองศาควันออกปากเนี่ย
ไม่เว้ยคือรู้สึกว่ามัน มันใกล้อะ
แบบขนาดแบบ
คือถ้าพรุ่งนี้มึงมึงถ้าไม่อยากเสียตังค่านี่อะ
ดอยปุยมันแค่หนึ่งพันห้าร้อยเมตร จากระดับน้ำทะเลนะแต่มันก็แบบ
เราก็นอนปุยอีกคืน
โห
แล้วก็นอนปุยอีกคืน แต่แค่พรุ่งนี้เราก็
ควันออกปากอะทุกคน
ไปหาซื้ออะไรมา ไปหาซื้อข้าวซื้ออะไรขึ้นมาให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่มัน แต่มันจะ แต่มันจะรีบตอนเช้าไง ตอนเช้าเราต้องตื่นสักตีห้าครึ่ง เก็บเต็นท์เก็บอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ไปขึ้นรถไฟกลับบ้านกัน
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ใช่พรุ่งนี้
อ๋อวันนี้
แต่ถ้าอยากกลับพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปขึ้น พาไปซื้อตั๋วหน้าตู้เลย มันไม่เห็นอ่ะ เฮ้ย ออก ไอ้เหี้ยควันออกปากจริงว่ะ
จริงกูบอกแล้ว
เฮ้ย เหี้ยควันออกปาก เฮ้ย
ออกยิ่งกว่าไอ้นี่อีก
ออกจริง เนี่ยเออคอยดูคอยดู
อ่ะ ก็ควันออกปากประมาณนี้นะเดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปดูกิจกรรม Open House มชกัน
เนี่ยเนี่ยมันมันถ้ามันออกตอนตอนตอนเทียนอะมันจะเห็นเลย
Let's go bro
อุ้ยมึงเป่าเทียนกูดับ
ที่วุ่นวายเบื่อสัญญาณไฟและรถติด กับชีวิตที่ฉันต้องทน พบเจอคนที่เป็น มลพิษยิ่งกว่าถ้อยเสีย ฉันละเพลียกับสังคมของคนในเมือง
ลุงกูเขาชอบเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบว่า สมัยเด็กๆเขาอายุเท่ากูใช่ไหม
พ่อกับแม่กูไม่เคยเที่ยวอย่างงี้เลย
เขาก็มาเที่ยวเงี้ยแบบมาเที่ยวเองอ่ะขี่ ที แซด อาร์ เต็นท์ใบหนึ่งเบ็ดตกปลาคันหนึ่งกระเป๋าเสื้อผ้าสองสามตัว
นี่อ่ะ
แล้วก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆเขาอะ
โคตร
วันก่อนที่ก่อนที่กูจะมาเชียงใหม่ใช่ไหมแก๊งเพื่อนเขาอะแบบ เฮียเหมือนกูเหมือนไอ้ฟุกเลยเปี่ยมแบบไอ้บอสเลยเฮีย แบบ เต็มเลยเฮียจอดรถหน้าบ้านกูอะรถแบบไปทริปกันทั้งนั้นเลยอะ อุ้ยนึกว่าอุ้ย
อะไร
แมลง
มันแรงไง
ไม่รู้มึงเหยียบไปไส้แตกเลย
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยไม่เหมือนอันนี้เลยอ่ะ
เหมือนใบไม้อะ
ใช่ เงินพัฒนาใครจะไปรู้ ขอโทษครับ
เฮียแต่แบบว่า มันสวยมากเลยอะ เดี๋ยวดูรูปจากอาร์มแล้วกันเดี๋ยวให้อาร์มส่งวิวให้ สวยมาก
ต้องคาดหวังว่ารูปมันจะออกมาสวยขนาดไหนขนาดนั้น
ทำไมวะ
มึงเก็ตไหมแสงยามเช้าอ่ะ แม่งขาวจนแบบ
และช่วงเวลาหลังจากนี้ คือช่วงเวลาที่ผมเฝ้าตั้งตารอ มาตั้งแต่ผมเรียนอยู่มัธยมปีที่สี่ มาในทุกครั้งที่ผมขึ้นมาที่เชียงใหม่กับครอบครัว ในทุกๆครั้งที่บ้านมักจะบอกว่า นี่ไง มาอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไหม มาอยู่นี่สิ ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจ และมีความมั่นใจ และ สิ่งต่างๆที่เกื้อหนุนในตอนนั้น ทำให้ผมมั่นใจและฝังใจสุดใจ แต่ด้วยเหตุบางอย่าง มันทำให้ผมไม่สามารถที่จะเข้าที่นี่ได้ และตอนนี้ผมกำลังจะคลายปมนั้นแล้ว หลังจากผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกไฮฟ์กับตัวเอง ผมก็ได้ตกผลึกขึ้นมาในใจ ว่าสิ่งนี้สิ่งที่ผมรอคอยมา การได้เห็นถึงแม้ไม่ได้เข้าร่วม แต่การได้เห็นนั้น มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนปลดล็อกอะไรสักอย่างที่อยู่ในใจ และหลังจากนี้จะเป็นวันที่ผมจะชิล เพราะในวันรุ่งขึ้น ผมจะต้องกลับกรุงเทพแล้ว และวันนี้ผมก็ได้ใช้เวลากับตัวเอง คิดทบทวน และใช้เวลาให้สนุกที่สุด ก่อนที่จะกลับไปสู้กับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในรอบปี หกสิบเจ็ด ตอนนี้เราอยู่ที่
เดินอ้อมไปดูเสือโคร่งดีกว่า
สวนสัตว์เชียงใหม่ ได้จ้ะ ได้เลยครับ แหมเล่นกล้องเชียโหตัวอ้วนมากเลยอะน้องบอกว่าไอตัวเนี้ยเป็นนกเงือกหัวงอก
ไอ้แก่
อุ้ยแต่ตัวใหญ่มาก แอคทำไมเชิดแม่งเงยหน้าแอค แอคเนี่ย
ไม่รู้เงยหน้าเหนือยังไง
เออแอคทำไม
หืม
แอคทำไมอันนี้อะไรเนี่ย มีเป็ดด้วยเหรอ มีเป็ดด้วยเหรอ รู้จักพะโล้ป่ะน้อง เป็ดพะโล้อ่ะ จะบอกว่านี่แหละสิ่งที่กลัวที่สุดเวลาไปเที่ยวป่ากลางเต็นท์อ่ะ คือไม่ใช่ที่มันเลียไข่ให้กันนะเว้ย อุ้ยมันนอนจับมือกันด้วยอ่ะ
จะเอา
แนวนอนอ่ะขี่ง่ายสุดละ เดี๋ยวความ ดี ไอ วาย นะ ถ้าเปลี่ยนจากคันนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ อย่าขย่มเยอะ ล้อมันจะเบี้ยวแล้วมันจะล้มแล้วเนี่ย เออขอบคุณครับ ครับ ก็ก่อนกลับเรามาสรุปกันนิดนึงเนาะว่าทริปนี้ได้อะไรบ้างนะ ก็ทริปนี้ <laughs> ถ้าส่วนตัวผมอะผมได้บรรลุเป้าหมายที่ผมอยากจะมาเชียงใหม่มากๆ ก็คืออยากมาอยู่เชียงใหม่ อยากมาเรียนเชียงใหม่ นี่คือเป้าหมายของผมแล้ว คือการที่ได้มาเนี่ย มันทำให้อ่าผมรู้สึกโอเคอะ มันฮีลใจไปนิดนึง ไม่ ไม่นิดก็เยอะเลยแหละ ว่าเราหมดห่วงกับเชียงใหม่แล้ว เรารู้สึกว่าคำพูดหลายๆคนที่บอกว่า เออ ไปเรียนเชียงใหม่นะ อ่า โอเค ไปจากไปเรียนไหน เราก็ตอบเขาอย่างมั่นใจว่าเราอยากไปเรียนเชียงใหม่ อยากทำอะไร อยากอะไรเงี้ย แบบเกี่ยวกับเชียงใหม่ บลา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  เชียงใหม่ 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 จนพอมาเนี่ย ที่เราได้ไปเนี่ย เรารู้สึกว่ามัน
mission ตรงนี้มัน complete ไปละ <coughs> มันเรียบร้อยไปแล้ว แล้วการมาครั้งนี้ก็ทำให้อ่า ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับ ครอบครัวหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นปัญหาที่มัน ถาโถมมาเยอะมากในปีนี้ซึ่งแบบว่า เอ่อ เหนื่อยครับมันเหนื่อยมากถึงแม้เราไม่ได้ทำอะไรก็จริงแต่มันแบบมันเหนื่อยใจมันมันเรา เราคิดแค่ข้างหน้าไม่ได้ครับไอ้เราคิดแค่ตรงนี้และข้างหน้าแค่หนึ่งก้าวไม่ได้เว้ย เราต้องคิดไปข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่ ไปหลายๆก้าวไปถึงอนาคตอันไกลการกระทำของเราในวันนี้จะส่งผลถึงอนาคตไม่ใกล้ก็ไกลครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้มาจากเชียงใหม่แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่แล้วแล้วมันทำให้ผมคิดมากกว่าเดิมเนาะ ก็หลังจากนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมาแล้วครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากเกี่ยวกับ ตื่นมาตอนเช้าเก็บเต็นท์แล้วก็ไปเชียงใหม่เนาะ เอ้ยกลับบ้านที่กรุงเทพเนาะก็ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องเล่าหนึ่งก็คือ ตอนเราไปคืนรถน่ะ อ่าเจ้าของเจ้าของร้าน <laughs> ตาเหลือกเลยครับ <laughs> ตาเหลือกเลยแบบเอารถไปทำอะไรมากันครับเนี่ยไปไหนมา <laughs> ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยผมไปดอยปุยมาแต่แบบมันมันแพลดลงข้างทางครับเพราะว่าไปตอนคืนแล้วมันมองไม่เห็นเนาะ แต่ไม่ได้ล้มนะครับ <laughs> มันแพลดลงไปโคลนเฉยๆ อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนั้นครับ